เพราะว่า ใช้กับสวน มาถึงก็ รถบ้านเรา พาชมรถบ้านนิดนึง รถบ้านคือรถคันนี้ค่ะ บ้านคือรถคันนี้ มีรถบ้านของแม่อ้อยนะคะ NV รุ่นนี้ นะเป็นรถบ้าน แม่อ้อยใช้คำว่ารถสวนได้ไหม เพราะว่า ใช้กับสวน มาถึงก็ เอากลางอันนี้ค่ะ หลังจากที่บรรจุน้ำมา11แกลลอน กับถังเล็กๆ เนี่ย เราจะใช้ผ้ายาง บังแดด ในส่วนนี้ ก็จะเป็นโครงให้ ก็จะมีร่ม ร่มใหญ่ ร่มใหญ่ ดูดีทีเดียวค่ะ ร่มมาก นะคะ แค่นี้ก็อยู่ได้แล้วค่ะ อยู่ได้ทั้งวันแหละ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ถึงสัก 10 โมง เนาะเพราะว่าแดดแรง แดดแรงทำอะไรก็ได้ไม่เยอะ วิ่งออกวิ่งเข้าค่ะ เนี่ย มีเสื่อสาดอาสนะ หลังจากรดน้ำต้นไม้นะคะงานหลัก คือต้องให้ได้ก่อนก็คือรดน้ำต้นไม้ นี่คืออาวุธ ก็คือ ก็ ดายหญ้าถอนหญ้าขุดหญ้า นะคะที่มันรกๆอยู่นะคะถ้าพอมีเวลานะคะ หญ้ารกมากนะ หญ้ารกส่วนใหญ่ก็จะเน้นอยู่ทางเดิน ทางเดินเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ นะทางเดินตรงนี้ ทางเดินตรงนี้ นะ เพื่อที่จะไปรดน้ำ นะคะ ส่วน เสบียงนะคะ อาหารการกิน ตะกร้าใบนี้ลูกชายเอามาฝากค่ะ ลูกชายไปทำงาน ที่เทศบาลนะคะ นิติกรเทศบาลแห่งหนึ่งนะคะ บอกว่าชาวบ้าน ให้เป็นของฝากเอามาให้แม่ใช้ ใช้ดีมากเลยลูก ใช้ดีมาก เนี่ยแม่ก็ บรรทุกเสบียงมา น้ำ อาหารไม่ต้องห่วงค่ะ ตลับเมตร อยู่ในนี้ทั้งหมด มาได้ก็หิ้วมาเลย นะคะ โอเค คือรถบ้านค่ะ เดี๋ยวมีตังค่อยขยับขยายนะคะ อาจจะไม่ใช่รถบ้านละ อาจจะเป็นบ้านจริงๆ มาถึงก็ไม่ต้องมาเตรียมกางร่มอะไร มาถึงก็เข้าร่มได้เลย เนาะความฝันค่ะ เราจะสร้างบ้าน สวนตรงนี้ นะคะ ตอนนี้ก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะคะ อยู่อย่างนี้ไปก่อนบังตาอันนี้บังตาค่ะบังตาบังอาย ไม่ได้บังอะไรเลย <laughs> ฝั่งนี้คือสวน ไม่ไกลค่ะ โอเคค่ะ เมื่อก่อนไม่ได้ มีรถบ้านนะคะ ไม่ได้มีรถบ้านที่จะขนน้ำก็ใช้เป็นระบบน้ำหยด นะคะก็คือ ใช้น้ำ ขวดนะคะ ก็ สองอันคว่ำกันนะคะเรียกว่าน้ำกลั่นนะ ในคลิปก่อนๆนะคะในคลิปแรกๆเลยนะคะก็ได้ทำเรื่องระบบน้ำกลั่นไว้นะคะ ก็ทำสูตรนี้นะคะ ก็ สำหรับ ต้นไม้ที่เป็นต้นเล็กนะคะ ต้นไม้เล็ก ก็คือยังไม่โตก็ใช้สูตรนี้ได้ก็คือเป็นน้ำกลั่นมันค่อยๆหยดนะคะ มันโดนความร้อนนะคะอากาศร้อนๆมันก็ กลั่นตัวเป็นหยดน้ำนะค่อยๆ หยดให้ความชุ่มชื้นแก่ดินนะครับสำหรับต้นไม้ต้นเล็กนะคะ ที่พอจะใช้ได้นะคะแล้วก็ เป็นระบบน้ำซึมนะคะเป็นขวดนะคะคว่ำใส่ แต่พอโตขึ้น มันไม่ไหวแล้วค่ะก็ต้องใช้ ระบบ ยกเทนะคะยกเทนะคะ ยกเทยังไงแบบนี้นะคะ ก็หลังจากที่รถบ้านเรา ได้ที่แล้วนะคะ เตรียมร่ม เตรียมที่หลบแดด นะคะ แล้วก็จะเริ่มจากการรดน้ำต้นไม้นะคะเพราะว่าเป็นงานหลักจะต้องให้เสร็จก่อน ส่วนงานอื่นๆ อย่างเช่นจะ ต้องเตรียมหลุม ที่จะปลูกต้นไม้ที่จะเข้ามาใหม่หรือ จะต้องดายหญ้าขุดหญ้าเนี่ยนะก็จะเก็บไว้เป็น งานสำรองนะคะก็คือถ้ามีเวลาก็จะทำ ถ้าไม่มีเวลาก็ รดน้ำเสร็จก็ กลับบ้านเลยนะคะ ก็จะ ยกเทหิ้วอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งหมด11แกลลอนค่ะ กับแกลลอนเล็กเล็กอีกแกลลอนหนึ่งนะคะ แต่ละแกลลอนนี้ก็ประมาณ 28-30 ลิตรค่ะ ซึ่งจะหิ้วอยู่2รอบ เพราะฉะนั้นรอบหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ ข้างหนึ่ง10ข้างหนึ่ง5ลิตรนะคะ ก็จะยกอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเลยค่ะก็เตรียมตัวมาดีนะคะ เป็นคนที่แข็งแรงนะคะ ถือว่าแข็งแรงค่ะในวัยเดียวกัน หัวเข่าหัวขาก็พอใช้ได้อยู่ค่ะนะคะยกนี้ก็ไม่มีเหนื่อย นะหลังทำก็ไม่ได้เจ็บได้ปวดที่ตรงไหนเลยก็เหมือนปกตินะก็แปลว่าเราก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ <laughs> อายุ ย่างเข้า56ค่ะปีนี้2564ย่างเข้า56ปี ก็ ยังสบายๆอยู่ค่ะนะคะลูกหลานไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> ลูกๆเขาก็เป็นห่วงกันเนาะว่าแม่ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่านะก็ ไม่หรอกนะคะเป็นสิ่งที่ชอบนะก็ถือว่าไม่หนักก็ถือว่าตัวเองเตรียมตัวมาดีค่ะ เช้าๆก็จะยืดเหยียด กล้ามเนื้อนะคะ ตื่นแต่เช้าค่ะตื่นตี 4ทุกวันนะคะตื่นมาก็จะมาอัปเดตข่าวสาร ก็จะ ตั้งจอไว้นะคะนะเปิดทีวีช่องหลักไว้แล้วก็ ดูข่าวไปเรื่อยฟังข่าวไปเรื่อยแล้วก็อัปเดตข้อมูลในมือถือนะคะก็ตอบไลน์ตอบ เฟซบ้างแชทกับเพื่อนบ้างอัปเดตตัวเองบ้างนะโพสต์บ้างนะคะ ตามภาษานะคะก็เสพสื่อพอสมควรนะคะ ก็หลังจากนั้นก็จะยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะให้ได้ทุกข้อ กล้ามเนื้อทุกมัด ไม่หักโหมค่ะนะในคลิปแรกๆนะก็จะมียืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยนะคะนะแบบนั้นเลยก็ทำมานานค่ะ ทำมานานไม่ได้เปลี่ยนท่ามานานละเพราะว่าคิดว่าโอเคละสำหรับตัวเอง นะคะ ก็ ยังไงก็ต้องทำ นะวันไหนขี้เกียจก็ต้องฝืนทำนะคะ ถึงไม่ได้ทำทุกวันก็พยายามที่จะทำให้ได้ทุกวันนะอาจจะเว้นวันนะคะหรือ สะดวกเมื่อไหร่ก็ ทำก็คือสะดวกอยู่แล้วค่ะเพราะว่าตื่นแต่เช้านะคะก็ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเสร็จก็จะ ปกติถ้าไม่ได้มาสวนแบบนี้นะคะ ก็จะไปเดินชั่วโมงหนึ่งเดินเร็ว เดินให้ได้เหงื่อเดินออกกำลังไม่วิ่งค่ะ เพราะตัวเองก็น้ำหนักเยอะอยู่ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่นะคิดว่าวิ่งก็คงจะไม่เป็นผลดีกับหัวเข่าตัวเองนะคะ ก็คิดว่าเดินเนี่ยเหมาะที่สุดกับวัยของเรานะคะก็ ใช้การเดินนะชั่วโมงหนึ่ง ได้เหงื่อทุกวันค่ะ นะถ้าวันไหนที่จะต้องมาสวนเนี่ยก็มาแต่เช้าค่ะเพราะฉะนั้นก็จะงดการวิ่งไปนะคะ ก็จะมาหิ้วอย่างนี้ค่ะ ก็แปลว่ากล้ามเนื้อเส้นเอ็นเรา ทนได้ค่ะกับการที่จะหิ้วน้ำอย่างนี้ หรือจะขุดจอบนะ ใช้จอบขุดดินนะหรือถอนหญ้าก้มๆเงยๆได้หมดนะคะไม่มีปวดหลังปวดเอวนะคะ ก็ถือว่าในวัย55กว่าย่าง56ของแม่อ้อยก็ยังใช้ได้นะคะโอเคอยู่นะคะ ก็จะหิ้วน้ำนี้ค่ะ ต้นไม้ ก็เยอะอยู่นะคะ หลายต้นทีเดียวก็คือหิ้วอย่างเงี้ย11แกลลอนนะคะ ก็คือ22เที่ยว นะคะ22เที่ยวแล้วก็ขุดดินขุดหญ้าอีกนะคะ การใช้กำลังก็อยู่ประมาณเนี้ยนะคะที่มาสวนทุกๆวัน เหนื่อยก็พักค่ะไม่ได้ฝืน เพราะว่ามันไม่ใช่งานที่จะต้องเอางานอะไรนะแค่เรามา ทำด้วยความชอบนะคะ ทำด้วยความชอบ ก็หิ้วไปก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปดูต้นไม้ไปนะว่าเราจะทำอะไรต้นนี้มันล้ม มีกิ่งที่เราไม่ต้องการออกมาเราก็มาตัดมาแต่งอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ ทำงี้ไปให้เป็นความสุขนะบางคนว่าไปสวนไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็ลองดูค่ะ <laughs> ลองดูนะ ลองปลูกต้นไม้ดูค่ะแล้วจะติดใจ ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้เป็นคนชอบมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ตั้งแต่ เริ่มเป็นตัวตนมาก็ คิดอยู่อย่างเดียวว่า ทำงานแล้วเราจะต้องมีบ้าน นะมีที่ดิน นะพอมีที่เสร็จที่ยังไม่มีบ้านก็เที่ยวไป ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องปลูกต้นไม้ ปลูกเสร็จก็ดีค่ะได้ชมได้ เห็น การเปลี่ยนแปลงนะฮะแตกยอดแตก ออกลูกออกดอกออกผลให้เราเห็นก็มีความสุขนะคะ เรื่องจับจอบจับเสียมเนี่ยพ่อแม่ไม่เคยสอน ไม่เคยให้ทำด้วยนะคะ แต่ด้วยความชอบตัวเองก็ได้เห็นท่านทำก็เรียนรู้ที่จะทำ รู้ว่าจอบใช้งานยังไงรู้ว่าเสียมใช้งานยังไง นะอันนี้ต้องใช้ขวาน อันนี้ต้องใช้มีดด้ามยาวอะไรเงี้ยนะคะ ค้อนปอนอะไรเงี้ยมีหมดค่ะ มีหมดเลยนะคะมีดง้าวมีดด้ามยาวนะก็ใช้ได้หมดนะคะ เหนื่อยก็นั่งพักค่ะ นั่งพัก อุปกรณ์ป้องกันแดดนะคะ ก็ หน้าไม่เป็นฝ้านะคะใครคิดว่าโดนแดดแล้วหน้าเป็นฝ้านั้นก็ ไม่ถูกต้องนะคะจริงๆแล้วแดดไม่ใช่สาเหตุของการเกิดฝ้านะคะ แต่ว่าฝ้านี้เกิดจาก ตัวเราเองนะคะที่ ระบบ การดูดซึมการย่อยอาหารทำให้ระบบเลือด ไม่ดีนะคะ ก็เดี๋ยวไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าก็จะบอกว่า แดดไม่ใช่สาเหตุการเกิดฝ้าแต่เป็นแค่ปัจจัยที่ทำให้ฝ้าเข้มขึ้นหรือผิวเราสีเข้มขึ้น นะคะ ก็ ไม่ใช่แม่อ้อยเป็นคนที่ไม่เคยมีฝ้านะเคยมีฝ้าจนหน้าดำ ดำจน ไม่มีที่ขาวเลยค่ะขาวแต่ตาขาว <laughs> ก็ได้อาศัยก็ เรียกว่า สมุนไพรยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับทำ baby face เลยนะคะก็ผลัดเซลล์ หลังจากนั้นมาก็ไม่มีฝ้าเลยพยายามศึกษาว่า เราจะทำยังไงนะคะบังเอิญนะคะด้วยความบังเอิญว่าเราได้ มี วิกฤตที่จะทำให้ต้องดูแลตัวเองนะคะโดยคน ข้างตัวนะคะ ป่วยเป็นโรคร้ายนะคะทำให้ต้องมาศึกษาว่า ร่างกายเรานี้ต้องการอะไรนะคะแล้วเขาไม่ชอบอะไรนะคะ ก็ได้ความบังเอิญค่ะก็ยังไม่มีฝ้าเกิดขึ้นเลยนะคะ หน้าที่เห็นนี่ก็คือหน้าสดๆเลยค่ะตื่นเช้ามายังไม่ได้ล้างหน้าด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่านะบอกได้เลยแล้วว่า ฝ้าของเราเนี่ยนะไม่ได้เกิดจากว่า นะเราตากแดดนะคะ แล้วก็ครีมกันแดดนี้ไม่ได้ใช้มาเป็นปีแล้วค่ะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแต่ก่อนใช้ครีมกันแดดเยอะมาก แล้วฝ้าก็หนามาก ก็แปลว่ามัน ไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะคะไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ก็ลองดูนะคะว่า จะเป็นจริงอย่างที่แม่อ้อยพูดหรือเปล่านะคะ ก็ผู้หญิงทุกคนค่ะหรือผู้ชายก็ตามนะสมัยนี้นะความสวยความงามไม่เข้าใครออกใครนะคะ ก็ วันนี้ก็ มาพักผ่อนค่ะก็ให้ความรู้เรื่องฝ้าด้วยนะคะเรื่องแดดด้วยนะคะแล้วก็ มาอัปเดตรถบ้านให้ฟังนะคะ ยังไงก็ ติดตามชมนะคะคลิปต่อๆไปนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ